สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่บ้านสุขภาพอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เพื่อมาพบกับดร.รสสุคนธ์ พุ่มพันธุ์วงศ์เจ้าของสูตรน้ำผักปั่นเพื่อสุขภาพ ที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยและก็รู้จักกับท่านกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาพบแล้วก็พูดคุยกับท่านถึงที่มาขององค์ความรู้และภูมิปัญญา รวมทั้งจะได้มาทำความรู้จักกับท่านให้มากยิ่งขึ้นกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ดร.รสสุคนธ์ พุ่มพันธุ์วงศ์ที่รายการของเราได้มารู้จักในวันนี้ ท่านเป็นผู้หญิงเก่งในร่างเล็กคนหนึ่ง ด้วยวัย 53 ปี เกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2499 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเกิดได้เพียง 6 เดือน อาการของโรคร้าย มะเร็งเม็ดเลือด ก็เริ่มปรากฏให้เห็น และสร้างความทุกข์ทรมานนับแต่นั้นเป็นต้นมา จึงดูเสมือนว่าท่านเกิดมาโชคร้ายท่ามกลางความทุกข์แสนสาหัส แต่ชีวิตของท่านคือการต่อสู้ ในความทุกข์ทั้งหมดนั้นได้ถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นความอดทน พยายามที่จะค้นหาวิธีการต่างๆ เพื่อเยียวยารักษาตนจนสำเร็จ ทั้งยังได้เผื่อแผ่ความรู้และให้การช่วยเหลือไปยังเพื่อนมนุษย์ผู้ตกทุกข์เช่นกัน ด้วยความเชื่อมั่นและเห็นอกเห็นใจ
จากการบอกเล่าเนี่ยก็คือป่วยตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลศิริราช ก็คือประมาณเดือนที่6นะคะ ก็คือเน่าหมดทั้งตัวเลยค่ะ แล้วคุณตาก็บอกว่ากลับบ้านเถอะลูก เพราะว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วล่ะ เราก็โดนเอากลับมาไว้บ้าน
เหรอคะจากจริงๆแล้วจากโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งที่ดูแลเราได้ดีที่สุดคุณยายกลับมาดูแลเอง
ก็คือเขาจะเจาะคอแล้วไงฮะ ตาก็บอกว่าให้มันตายแบบสมบูรณ์ดีกว่า <laughs> คือเอากลับบ้านไปเลี้ยงเองอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นหลวงปู่โบยวัดมะนาวเนาะก็บอก ทางสุดท้ายก็คือสวด พระปริตนะคะสวดไปเรื่อยๆนะคะส่วน เรื่องอื่นก็ดูแลกันไปตามยถากรรมแต่ว่าเราป่วยอะค่ะมันยถากรรมตามคนอื่นบอกก็จริงอยู่แต่ว่าเราทรมานนี่มันเป็นเรื่องของเราซึ่งทุกวันมันจะปวดมันจะทรมานมันปวดมันทรมานแล้วคนที่ดูแลก็คือคุณยาย คือเราไม่สามารถที่จะกินยาอะไรได้แม้แต่เม็ดเดียวเพราะว่าพอได้วิตามินเราก็ปวดนะคะได้ยาแก้ปวดแล้วก็อาเจียน ก็จะสลับอยู่อย่างนี้ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องสังเกตตัวเอง เมื่อไหร่ที่ปวดก็จะบอกยายว่าปวดยายก็จะให้กินน้ำข้าวกินน้ำโหระพา กินน้ำลูกเดือยเมื่อก่อนนี้ คันนาข้าวเราเนี่ยจะมีลูกเดือยขึ้น ก็ต้มลูกเดือยมาแทนนม นะคะปนกับน้ำข้าวกล้องค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอะไรก็ รับไม่ได้ค่ะ มันก็จะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น มันก็ขำอะค่ะเพราะว่า เราได้พันธุ์แบบนี้มา บางทีเราก็รู้สึกท้อแท้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เหมือนคนอื่น เวลาเรากินอาหารเนี่ยเราก็ต้องระวังมากสมมุติวันไหนไปกินปูเข้าหรือไปกินปลาดิบเข้าหรือไปกินอะไรที่มัน ที่ข้างในมันไม่ชอบอาหารมันก็จะเห่อคันนอนไม่ได้ปวด ประมาณนะคะน้ำเหลืองไหลเยิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
ณทุกวันนี้ยังมีอาการพวกนั้นไหมคะ
เหมือนเดิม53ปี
ยังคงอยู่
มันก็อยู่กับเราค่ะ แต่ว่า ดิฉันว่ามันดีนะมันทำให้เราแบบ ไปหากิเลสตัวอื่นไม่ได้เลย นอกจากการเฝ้าดูตัวเอง อยากไปดูหนังดูละครฟังเพลงดูทีวีทำไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า พอรู้สึกว่าเราดูทีวีไปเกินสักครึ่งชั่วโมงปุ๊บดิฉันจะปวดศีรษะมากเลย ก็ต้องแบบโอ๊ยกลับมาไม่ไหวละ ไม่เอาไม่ดูปิดนะคะแล้วก็รีบลงไปนอนเหมือนตอนเรียนหนังสือก็เหมือนกันค่ะคือไม่มีสักอย่างหนึ่ง ก็คือต้องอยู่กับ ปากกาน้ำหมึกกระดาษแล้วก็การอ่านหนังสือนะคะ ก็เริ่ม เป็นเด็กเรียนเก่งในชุมชนค่ะก็ได้รับพระราชทานทุนด้วยนะคะตอนนั้น ก็จนมากๆค่ะคือชุมชนที่อยู่ตรงนี้มันจนมากๆค่ะแต่ดิฉันเรียนเก่งก็เลยมีผู้ใหญ่ช่วยกัน ขอทุนมาให้ แล้วก็ได้ทุนโรตารี่ด้วยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณก็ขอกราบ ขอพระทัยพระองค์ท่านที่พระราชทานทุนมาให้ตั้งแต่เล็กๆซึ่งตอนนั้นก็อยู่ประมาณป.7 นะคะ ตอนนั้นคุณแม่
และในความโชคร้ายของการเจ็บป่วยก็กลับกลายเป็นผลดีที่ทำให้ดร.รสสุคนธ์ พุ่มพันธุ์วงศ์ในวัยเยาว์ ได้มีเวลามากพอสำหรับการศึกษาเล่าเรียน และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตนเอง รับรู้ความต้องการ และการต่อต้านของร่างกาย ทั้งจากอาหารการกินและสิ่งแวดล้อมสะสมเป็นภูมิปัญญาที่จะดูแลรักษาตนเองในที่สุด ซึ่งน้ำผักปั่นและน้ำหมักชีวภาพ
เลยนะคะ
ก็เป็นองค์ความรู้ที่ได้มาในช่วงเวลาเหล่านี้
ธาตุเหล็ก
ถ้าพูดถึงน้ำผักปั่นเนี่ยทุกคนจะนึกถึงชื่อดร.ออนนี่เลยเจ้าแม่ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คิดขึ้นมาได้ยังไงหรือว่าอะไรคะ
ก็คือมันเกิดขึ้นตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะค่ะคุณยายให้กินเด็กๆเนี่ยเราก็กินอย่างนี้แล้วทำไมมันดีได้ยังไงมันฝังใจอยู่แล้วค่ะนี่พอเข้ามหาวิทยาลัยพอเรียนวิทยาศาสตร์ปุ๊บมันเรียนเรื่องพืชใช่ไหมอ๋อ สนุกเลยก็ค้นเลยค่ะผักอะไรบ้างที่กินแล้วมันจะดีที่สุด ปอดฉันก็ไม่ดีเลือดฉันก็ไม่ดีเอาปอดกับเลือดก่อนก็ไปเจอผักกาดหอมนะคะไปเจอความไม่แข็งแรงของเลือดก็ไปเจอมะเขือเทศนะคะอ๋อเบต้าแคโรทีนวิตามินซีอู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะซีลีเนียมอุ้ยมีหมดเลยในมะเขือเทศอ๋อเสร็จเราก็มาจับ ทีนี้มีขึ้นช่ายเวลาเราปวดกระดูกอะค่ะขึ้นช่ายแคลเซียมสูงมากแล้วมันก็มีอโรมาอโรมาคือกลิ่นหอมทำให้น้ำผักเราอุ้ยหอมขึ้นอีกหน่อยทีนี้อโรมาเนี่ยมันก็คือตัวที่ทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนในร่างกายของเราดีขึ้นเสร็จแล้วก็มะนาวนี่มันคือร่างกายเราจะเกร็งนึกออกไหมคะมันจะเป็นตะคริวบ่อยอะค่ะมันก็จะมีแมกนีเซียมกับโพแทสเซียมที่เราขาดก็เอามะนาวใส่เข้าไปนะคะแล้วทีนี้พลังงานของเราน้อยมากค่ะเราก็ต้องการความหวานทีนี้ความหวานเนี่ยดิฉันกินน้ำตาลไม่ได้เลยเพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดที่เวลาเราเข้าไปสู่กระแสโลหิตของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับ ฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลินนะคะมันเราจะปวดท้องค่ะปวดแล้วแบบเกร็งเลยนะคะโอ้ยไม่กินไม่กินไม่กินน้ำตาลเด็ดขาดเลยค่ะดิฉันก็บอกเอางั้นน้ำผึ้ง ทีนี้น้ำผึ้งค้นไปค้นมาก็ทำ research น้ำผึ้งอยู่ปีหนึ่งค่ะน้ำผึ้งคืออะไรน้ำผึ้งมีอะไรทำไมความหวานน้ำผึ้งกินตรงๆไม่ได้มันจะเหมือนกับน้ำตาลอ๋อมันต้องผสมกับผักนะแล้วมันก็แยกความหวานแยกฮอร์โมนแยกวิตามินเกลือแร่กรดอะมิโนอ้าวเสร็จแล้วเอาน้ำผึ้งปนเข้าไปเลยค่ะ นั่นก็คือ สมมุติฐานหรือ hypothesis ที่ดิฉันตั้งไว้ว่าโอเคมันเหมือนกับตอนที่เราเด็กๆแล้วคุณยายให้กินเอาละทีนี้ฉันจะเขียนสูตรเลยนะเธอต้องเป็นสูตรของฉันแล้วฉันจะกินทุกวัน แล้วก็กินให้กับตัวเองค่ะปรากฏว่ามันดีมากๆค่ะ คือไม่ปวดอีกเลยนะคะตั้งแต่ใช้เป็นสูตรปุ๊บเนี่ยวันหนึ่ง 3-5 ลิตรเนี่ยไม่เคยปวดกระดูกเลยค่ะ แล้วก็ดีขึ้นนะคะแบบตรงนี้มันจะมีเป็นสิวหัวช้างนึกออกไหมคะเต็มไปหมดเลยค่ะรูแบบหน้าน่าเกลียดมากเลยค่ะ เอานะให้หน้ามันดีสักทีก็แล้วกัน ก็มันหลุดเลยนะคะแบบลอกเลยค่ะ ไอหัวสิวตรงนี้เพิ่งหลุดนะคะมันเป็นวงทะลุเข้าไปตรงข้างในเลยนะคะ อันนี้เป็นอันสุดท้ายตรงนี้ค่ะมันเป็นสกาใหญ่เจ็บมากวันที่มันจะหลุดนะคะ แบบมันยังมีรากหัวสิวแก่ๆเป็นสีน้ำตาลออกมาแล้วก็เลือดกระฉูดออกมาเลย แล้วบอกโอ้โชคดีหลุดสักทีแต่นี่คือเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่เองนะ ต่อมาก็ฟันมันรวนทั้งปากเลยฮะแล้วหมอฟันก็บอกว่าผมยังทำอะไรให้คุณไม่ได้นะเพราะว่าแตะก็เลือดแตะก็ช็อกแตะก็ชัก <laughs> งั้นคุณไปพักก่อนดีกว่า ให้ข้างในมันแข็งแรงก็กินน้ำผักปั่นค่ะ กินจนฟันที่ปวดนะคะแล้วโยกไม่ต้องถอนนะดึงหลุดออกมาเลยและอันนี้มันก็หักครึ่งมันนิ่มๆเหมือนพลาสติกแล้วเราเด็ดได้เลยค่ะ ก็คือเราแก่แล้วแล้วเราใช้สมองเยอะค่ะแคลเซียมมันก็ delete มันก็ถูกริดรอนเอาไปใช้งาน ก็เลยต้องเร่งกินน้ำผักปั่นนะคะตอนนี้ก็ไม่ปวดค่ะ ตอนที่แข่งกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่8เนี่ยแข่งที่ประเทศไทย ตอนนั้นดิฉันต้องแข่งกีฬาที่สนามกีฬานานาชาติของโรงเรียนนานาชาติที่สุขุมวิทนะคะ แล้วทีนี้พอนานาชาติเข้ามาอยู่รวมกันอ่ะมันบอกไม่ถูกว่ามันเป็นไออะไรบ้างแต่รู้สึกว่าป่วยนะคะ ก็กินน้ำผักปั่นเอง แล้วทุกคนก็มากินด้วยค่ะก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยชนะ จีนแดงคนนี้ คือมันไม่น่าชนะเลยค่ะเขาสูง187ดิฉันสูง150ตายแน่ๆแล้วก็โค้ชก็มาบอกว่านี่เธอต้องเกม 4-0 นะคะเราถึงจะอยู่ในตำแหน่งแค่เหรียญทองแดงอะไรประมาณนี้เราก็บอกดิฉันไม่เข้าใจโอเค 4-0 ได้แต่อย่างอื่นขอไม่ฟังก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ เขาบอกให้หนูได้ 4-0 นะช่วยหนูหน่อย องค์ไหนก็ได้ใครก็ได้ช่วยเลยฮะ <laughs> ก็กินน้ำผักปั่นเข้าไป3แก้วเลยค่ะแล้วก็ขึ้นสนาม แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองแบบ เบามากเลยนะคะเอาละตอนนี้ฉันจะลอยแล้วจิ้มฉันไม่ได้แน่ๆเลยฉันจะจิ้มเธอละ แต่ว่าจะแพ้ชนะไม่สนใจแต่ขอให้ฉันได้ 4-0 ก็คือปณิธานเรามันก็ได้ 4-0 นะคะก็ได้ยินเสียงอัฒจันทร์แทบถล่มแล้วก็แมตช์สุดท้ายค่ะเขาก็ชนดิฉันนะ ชนเต็มแรงค่ะเบี่ยงตัวแล้วก็หล่นกระดูกสะโพกซีกนี้แตก แล้วก็สลบไปเลยค่ะแล้วก็ตื่นมาก็อยู่ราชวิถีค่ะ แล้วก็เข้าเฝือกครึ่งหนึ่งก็เจ็บมากเลย เจ็บมากตอนนั้นแบบ ว้ายกระดูกแตกหมดทั้งตัวแล้วเราเป็นลิวคีเมียอุ้ยแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยเริ่มกลัวอีกรอบหนึ่งโหน้ำผักปั่น <laughs> ก็กินน้ำผักปั่น ก็หายภายใน7วัน แปลกมากเลยค่ะซึ่งก็มาลองกับคุณยายที่อายุ90กว่านะคะตอนที่ท่าน89ค่ะแล้วท่านล้มแล้วกระดูกตรงนี้ค่ะล้มแบบนี้ค่ะกระดูกโผล่ออกมาแบบนี้เลยค่ะ ยายก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยยายเข้าเฝือกอยู่นะลูกเฮ้ยแต่ยายเสียงดีนะ ยายอย่ากลัวนะยายไม่เป็นไรหรอกยายกินน้ำผักนะเออฉันกินอยู่ เราก็รู้สึกอุ้ยประทับใจมากเลยว่ายายหายเร็ว ยังไงยังไงก็เจ้าแม่น้ำผักก็เอาวะ ลุยไปเลย นี่คือที่มาแล้วน้ำผักมันก็อธิบายได้เราก็เลยเขียน
นอกจากน้ำผักปั่นแล้ว น้ำหมักชีวภาพก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งที่ดร.รสสุคนธ์ พุ่มพันธุ์วงศ์ได้ทำการศึกษาค้นคว้าทดลองจนพบเหตุผลและความจำเป็นที่มนุษย์เราจะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน
ตอนเด็กๆคุณยายเขาก็จะมีน้ำส้มสายชูหมักเองใช่ไหมโดยเฉพาะกล้วยหมักเนี่ยเราจะเอาไปโรงเรียนเพราะว่ามันจะมีเลือดออกตามมือตามเท้าอะค่ะ เวลาที่เราคันมากๆค่ะเราก็วิ่งไปหาน้ำส้ม <laughs> เข้ามาป้าย
ไม่แสบ
แสบมาแต่ว่ามันแมลงวันหายไป นะคะแต่ว่ามันเย็นนะคะซึ่งมันทำให้เราจำได้ไงคะว่าน้ำหมักเนี่ยเป็นหัวใจในการดูแลตัวเอง ก็มาคิดถึงน้ำดองมูดเน่าของพระพุทธองค์ที่ตอนที่พระองค์ท่านทำทุกขกิริยาแล้วมีพระปณิธานว่าพระองค์ท่านจะไม่เสวยอะไรเลย เพื่อจะดูว่าตายเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่สุดท้ายพอทุกอย่างไปกองไว้ในไหค่ะ พอถึงระดับที่พระองค์ท่านเลือดตกแล้วปวดจัดๆนะคะไออันนี้กระทบพระนาสิกพระองค์ท่านบอกว่าทำไมสดชื่นขนาดนี้ก็เลยตัดสินใจ ดื่มน้ำดองมูดเน่าวันนั้น แล้วพระองค์ท่านก็แผลก็หายเลยแล้วหลังจากนั้นท่านก็เริ่มฉันของที่ คนมาถวายนะคะเสวยแล้วตอนนั้นพอถวายปุ๊บร่วมกับน้ำดองมูดเน่าพวกนั้นก็พระริยบทเปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีปัญจวัคคีย์ก็เลยเดินหนีไปเลย
อันนี้คือน้ำดองมูดเน่าเนี่ยมันคืออะไรคะ
ก็นี่แหละแบบไม่ค่อยอยากอธิบายเลยค่ะเพราะว่าเวลาพูดถึงตรงนี้ทีไรอ่ะทุกคนก็บอกว่าอย่าไปบ้านด็อกเตอร์นะเดี๋ยวมันหลอกให้กินน้ำดองมูดเน่าเหม็นเหม็นอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเอ๊ะ ก็มาคิดถึงหลักวิทยาศาสตร์น้ำก็ H2O นะ มูดเนี่ยก็คือน้ำปัสสาวะใช่ไหม ทีนี้
ตามตำรา
ในน้ำปัสสาวะเนี่ยมีอะไรอ่ะ มันก็มียูเรีย
ยูเรีย
มีepithelial cell หรือเซลล์ที่ตายแล้วถูกไหมมันก็มีเกลือแร่ถูกไหมคะ
ค่ะ
มันเป็นสารอาหารชัดๆเลยแต่มันไม่ใช่เรื่องของความสกปรกเพราะว่าอาหารที่เข้าไปในร่างกายเราแล้วเนี่ยจะต้องถูกขบวนการย่อยโดยกระเพาะอาหารโดย น้ำดีโดยตับอ่อนหลั่งเอนไซม์ออกมาโดยตับใหญ่ ช่วยหลั่งเอนไซม์ย่อยทุกอย่างทุกอย่างจนกระทั่งไปถึงลำไส้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ ทีนี้กระบวนการที่ผ่านเนี่ยมันมีเครื่องกลอะไรอะดีที่สุดที่จะทำให้มันย่อยจนกระทั่งได้สารอาหารในน้ำมูดออกมาซึ่งมันเป็น ต้นเชื้อของการหมักหรือดองเพื่อให้ได้สารอาหารที่เป็นกรดอะมิโนไวตามินเกลือแร่แล้วก็ฮอร์โมนอ้าวอันนี้มันคือ4ตัวที่มนุษย์ต้องการไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเรารังเกียจเขาทำไมอ่ะถ้ารังเกียจไม่เป็นไรเปลี่ยนมาเป็นน้ำผึ้งเราก็เอาน้ำผึ้งแทนน้ำมูดเน่าใช่ไหมเอาผลไม้ใส่ไปในน้ำผึ้ง ทีนี้เขาคงไม่รังเกียจแล้วล่ะ เราก็คือเอาผลไม้3กิโลนะคะน้ำผึ้ง1กิโลน้ำ10ลิตรแล้วก็หมักเก็บไว้ในที่ร่มนะคะแล้วให้มันเกิดกรดอะมิโนไวตามินเกลือแร่ฮอร์โมนเราเอาไปตรวจเราก็จะเจอเอนไซม์7ชนิดนะคะมันก็มีอะมิเลสย่อยแป้งนะคะมันก็มีโปรตีสย่อยโปรตีนนะคะมันก็มี beta glucanase มันก็ย่อยพวกน้ำตาลที่เป็นกลูโคสทั้งหลายเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานนะคะมันก็มี invertase ก็คือย่อยน้ำตาลส่วนที่จะทำให้เราเป็นเบาหวานไม่ให้เป็นเบาหวาน มันก็มี xylanase ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้สำคัญมากเลยค่ะมันก็คือย่อยในส่วนของที่เป็นโพลิเมอร์ทั้งหลายที่มันย่อยไม่ได้รวมทั้งกระบวนการที่มันปนเปื้อนมากับน้ำมันที่เราใช้ทอดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานไปนะคะแล้วก็เอนไซม์เซลลูเลสก็คือย่อยไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยให้มี พวกสารซิลิคอนพวกโลหะหนักที่จะต้องไปดูแลร่างกายเช่นสังกะสีเพื่อให้ร่างกายไม่พุพองเน่าเปื่อยเหมือนที่ดิฉันเป็นนะคะบางครั้งถ้ามันมีกรดจัดมันก็ถึง8ชนิดก็คือมีเลคแตสเข้าไปด้วย แล้วที่สุดของมันก็คือตัวหนึ่งของเอนไซม์นะคะที่คนยุคนี้เนี่ยต้องกิน ก็คือไฟแตสก็คืออาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะเรามีเบนซีนนะคะที่ใส่เป็นกลุ่มสารกันบูดพวก benzoic acid เรามีสารกรอบนะคะพวกบอแล็กซ์นะคะสารเด้งอะไรอย่างที่เราใส่ไปในอาหารแปรรูปมันก็คือโพลิเมอร์ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาท่านรับประทานอาหารพวกนี้ไปบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยแล้วท่านไม่มีเอนไซม์เหล่านี้ย่อยมันให้เปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานนะคะท่านก็เริ่มเกิดเนื้องอก ท่านก็เริ่มเกิดภูมิแพ้ ท่านก็เริ่มเกิดอาการผิวหนังอักเสบท่านก็เริ่มผมแตกปลายท่านก็เริ่มพุงป่องท่านก็เริ่มเกิดฝ้าท่านก็เริ่มเกิดอาการไอจามท่านก็เริ่มเกิดอาการปวดตามข้อท่านก็เริ่มเกิดอาการนิ่วในถุงน้ำดีท่านก็เริ่มเกิดอาการกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้เป็นแผล ถ่ายท้องง่ายท้องผูกมาก ครบไหมคะ
ครบหมดทุกโรคเลยค่ะทุกอาการ
เพราะฉะนั้นเห็นหรือยังคะว่าน้ำหมักชีวภาพที่มีเอนไซม์อยู่ในน้ำหมักชีวภาพ8ชนิดเป็นความจำเป็นของคนยุคใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหมที่เราต้องดื่ม มันไม่ใช่จำเป็นหรอกค่ะแต่มันต้องดื่มเพราะชีวิตของเราเจอเหล่านี้เจอสิ่งเหล่านี้ทุกวันเลยตื่นมาแล้วก็เจอนมกล่อง ตื่นมาแล้วก็เจอขนมปัง ตื่นมาแล้วก็มีสารกันบูดตื่นมาแล้วก็เกิดสีแต่งกลิ่นรสนะคะเจอน้ำส้มอินสแตนต์อย่างเงี้ยกาแฟ